ในสมัยพุทธกาล เมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ ณ พระเวฬุวันวิหาร กรุงราชคฤห์ มีหญิงสาวนามว่าสุชาดา ภรรยาของนางอนาถบิณฑิกะเศรษฐี วันหนึ่ง นางสุชาดามาขอคำแนะนำจากพระบรมศาสดาว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า หญิงเป็นภรรยาควรประพฤติตนอย่างไร จึงจะเป็นที่รักและเคารพของสามี พระพุทธองค์จึงทรงแสดงภรรยาเจ็ดประเภท แบ่งออกเป็นสองกลุ่มคือ ผู้ทำลายชีวิตคู่ และผู้ประคับประคองชีวิตคู่ให้ร่มเย็น ภรรยาสามประเภทแรก เป็นภรรยาอันตรายทำลายครอบครัว หนึ่ง ภรรยาเสมอด้วยเพชฌฆาต วัฏกาภริยา คือภรรยาที่จิตใจหยาบช้าไม่เคารพสามีชอบดูหมิ่นยินดีในชายอื่น บางครั้งถึงขั้นมีเจตนาคิดร้ายต่อสามีประพฤติเป็นภัย พระองค์เปรียบไว้ว่าเหมือนเพชฌฆาตที่ทำลายชีวิต สอง ภรรยาเสมอด้วยโจร โจรระภริยา ภรรยาที่ช่อฉน คดโกง เอาทรัพย์ของสามีไปใช้ส่วนตัว ไม่ซื่อสัตย์ แม้สามีจะหาทรัพย์มาด้วยความยากลำบาก นางกลับลักลอบยักยอก เปรียบได้กับโจรในบ้าน สาม ภรรยาเสมอด้วยนาย ไอยภริยา ภรรยาที่หยิ่งยโส ชอบสั่งการสามีชอบดุด่าหยาบคายไม่อ่อนโยน มองสามีเป็นผู้น้อย มักใหญ่ใฝ่สูง ชีวิตครอบครัวจึงไม่มีความสงบ ต่อไปคือภรรยาสี่ประเภทที่เป็นแบบอย่างดีงาม สี่ ภรรยาเสมอด้วยแม่มาตาภริยา คือภรรยาที่เมตตาต่อสามี ดูแลเสมือนลูก อบรม เอาใจใส่ทั้งกายและใจ รักษาทรัพย์สมบัติไม่ฟุ่มเฟือย และเห็นความทุกข์สุขของสามีเป็นเรื่องของตน ห้า ภรรยาเสมอด้วยพี่สาวน้องสาว ภัคคินีภริยา ภรรยาที่สุภาพ นอบน้อมอ่อนโยน มีสัมมาคารวะ เคารพสามีดังญาติผู้ใหญ่ ไม่ดื้อดึง ไม่ขัดขืน คอยเกื้อกูลด้วยความรักบริสุทธิ์ หก ภรรยาเสมอด้วยเพื่อน สขีภริยา ภรรยาที่เป็นมิตรแท้ต่อสามี มีศีล มีวัตร เคียงบ่าเคียงไหล่กันทุกยาม ทุกข์ก็ร่วมแบก สุขก็ร่วมยินดี ช่วยกันวางแผน ดูแลครอบครัว เหมือนเพื่อนรักแท้ เจ็ด ภรรยาเสมอด้วยทาสี ทาสีภริยา ภรรยาที่อดทน แม้สามีจะมีนิสัยไม่ดีชอบดุด่าข่มเหง นางก็ไม่โกรธ ไม่เถียง ไม่ปะทะ รับผิดชอบหน้าที่ของตนอย่างสงบเสงี่ยม เปรียบเสมือนทาสีที่ยอมรับใช้ด้วยใจไม่ผูกเวร สาธุ